บางคนจะมองว่าเจ๊จิ๊กเนี่ยเป็นแบบให้ฉายาว่าสวยตลอดกาล
ค่ะ อ๋อต้องขอบคุณฉายาอันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะจริงๆการสวยเนี่ยมันอยู่ที่ทุกคนก็สวยแต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองให้มากๆอย่าทิ้งขว้างตัวเองเพราะตัวเองเนี่ยก็คือสินค้าชนิดหนึ่งเหมือนกันถ้าเรา present ตัวเราได้ดีหรือเป็นสินค้าที่สวยงามดูดีอยู่นะคะไม่เน่าไม่เปื่อยยังไม่ยุ่ยคนเขาก็จะไม่นิยมใช้แต่ถ้าสมมุติเราไม่ดูแลตัวเองเลยปล่อยให้ตัวเองโทรมมากสินค้านั้นก็จะหยุดดับไปมันไม่ได้เพราะเราทำอาชีพนี้เราขายเงาขายตัวเองอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าขายอาชีพอะนะคะเราต้องเล่นเป็นตัวนั้นตัวนี้ในบทละครเล่นเป็นคนนั้นคนนี้เราจะต้องดูแลตัวเราเองให้ดีค่ะ
นี่ไง
หน้าพี่จิ๊กเรียวมากเมื่อก่อนหน้าพี่จิ๊กก็อิ่มนะคะ
ก็ด้วยความที่ดูแลตัวเองอะดูแลตัวเองเยอะแล้วด้วยวิวัฒนาการเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็จะมีอะไรต่างๆนานาเข้ามาให้เราแบบว่ากินเสริมกินปรุงแต่งเข้าไป
จริงเหรอ
เพราะว่าเปาจริงๆแล้วในเรื่องของอายุเนี่ย
เฮ้ยเปาก็ดูแลตัวเองดีนะแบบว่าบำรุงอ่ะ
เปาดูยังไงอะเปาดูแลตัวเองยังไง
ฮะ ก็กินไง
กินอย่างเดียวไงเปา <laughs> คือมันกินเข้าไปอย่างเดียวไงเปาและที่เปากินมันไม่ได้มีประโยชน์เลยอะ
เอาเหรอ อ้าว
เปากินอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมดเลยของเน่าของเหม็นของเสียของเหลือ <laughs> เปากินแต่อะไรพวกนี้มันจะมีประโยชน์ยังไงอะเปา
แรงค่ะ
นะต้องกินอย่างพี่จี๊กเขากินแบบว่าของดีมีประโยชน์
ไม่ใช่ฮามาค่ะ
หมา
<laughs> ไม่ใช่ฮามา จะกินของเหลือนะพี่เสิร์ช
<laughs> ก็เห็นแย่งกันกินอยู่กับเปาอะ
ตลอดอ่ะ
<laughs> นะ
พี่เสิร์ชอะชอบแย่งไข่ปลาคาเวียร์กินอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่เห็นกินแล้วไม่เห็นเคยกินกัน
พี่เสิร์ชอะแย่งปลาคาเวียร์แล้วก็ทิ้งปลาทูเน่าให้เขา
<laughs> เคยไอ้ดีๆพี่เสิร์ชไปกิน
ใช่
ก็พี่เสิร์ชก็นี่ไง หมาใหญ่แย่งหมาเล็กอะ <laughs>
แรงค่ะ
ก็เปาจะต้องแพ้เปาจะต้องเป็นตัวที่ร้องเองเองออกไปอย่างเงี้ยโอ้
สักพักฉันจะเป็นหมาใหญ่ ขับสอยให้ได้
ขาใหญ่ด้วยเนาะ เมื่อกี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับความงามที่พี่จิ๊กก็ออกมาแย้มบอกเรานะคะบอกว่าจริงๆทุกคนเนี่ยก็สวยกันหมดแหละแต่อยู่ที่ว่าจะแบบแต่งอะไรออกมายังไงที่เมื่อกี้เขาบอกไม่มีอะไรนะไม่เปื่อยไม่ยุ่ย <laughs>
ใช่ เออไม่เปื่อยไม่ยุ่ยทุกคนนะคะก็สามารถที่จะสวยได้หมดเลยเพราะว่าพี่จิ๊กเองเนี่ยก็รู้สึกว่าแกจะรั้งๆตรงหน้าเพราะพี่จิ๊กเองเนี่ยนะคะก็ดูแลตัวเองตลอดเวลาพี่จิ๊กเองเนี่ยก็ดูแสดงหลายบทไม่ว่าจะบทแม่บทอะไรทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นพี่จิ๊กต้องดูแลความสวยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะ อืม ค่ะ อันนี้ไม่ใช่พี่จิ๊กแล้วนี่ตัวอะไรคะเปาไม่ใช่แล้วล่ะความสวยมันต่างกันเปาเลยทำยังไงก็ออกมาไม่เหมือนพี่จิ๊กพี่จิ๊กเขาสวยจริงอะไรจริง
พี่จิ๊ก เราต้องทำบุญแบบ
นะ
อัพเหมือนชมพู่กับตุ๊กกี้ป่ะ
โอ้ยอีกนานเปาตามก็ไม่ทันหรอก เพราะว่าไม่ถึง นะพี่จิ๊กเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนขายเงาเรื่องรูปร่างของหน้าตาเนี่ยก็สำคัญนะเพราะว่าบทบาทที่เขาต้องเล่นรับในละคร
อืม
หลายบทบาทที่แตกต่างกันนะ จะต้องมีความสวย
ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่สวยคนก็ไม่จ้าง
ถูก
ใช่ป่ะแล้วที่สำคัญนะคะฝีไม้ลายมือและบทบาทในการแสดงของพี่จิ๊กเนี่ยทำให้เกิดสีสันของเรื่องราวต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบทบาทต่างๆที่พี่จิ๊กนวรัตน์เนี่ยเขาเคยเล่นไว้เนี่ยมีบทอะไรบ้าง
ดีด้วย อ่ะ
นะไปดูใน VTR ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูค่ะ ครบครบครบ
ฟักอย่าพูดให้ข้าโล่งใจ ข้าไม่ใช่เป็นคนขี้หึง แต่ลูกมันสิ เองเนี่ยกำลังจะเป็นแม่คนอยู่แล้วนะ หัดเดินเหินเนี่ยให้มันระมัดระวังตัวหน่อย
เวนจริงๆเลย ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องกันเลยยังไงวะอี
อาเฮีย อารมณ์ดีแล้วเหรอคะ หายโกรธฟ้าใสแล้วทำไมล่ะคะ แหมหงุดหงิดอย่างนี้ตั้ง 2-3 ชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวหน้าที่เรา
นานเรื่องแรกที่เรามาเปิดให้ดูก็คือเรื่องนางทาสนะคะ
นานไง นางทาส
เรื่องที่สองก็เมนรกหวยยกล้อ
เมนรกเป นภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ภาพยนตร์
ที่เห็นเนี่ยจะแตกต่างกันมากคือไม่ว่าพี่จิ๊กเนี่ยจะรับเล่นบท เรียบร้อยหรือว่าบทฮาหรือว่าอย่างนางทาสเนี่ยเป็นบทแบบนิ่งๆยุคแบบโบราณ
ใช่ ถึงทุกบท ถึงหมดถึงทุกบท
เล่นถึงทุกบทแล้วจะบอกว่าบทที่พี่จิ๊กเล่นในนางทาสเนี่ยเราไม่ได้เห็น character เขาแบบนั้นมานานมากแล้วนะ
ใช่ใช่
คือตอนนี้เขาเป็นตัวเขาเองไปแล้ว
นี่เราอยากถามโซบีอะว่าพี่จิ๊กเขาเริ่มเพี้ยนแต่ตอนไหนอะ
ว่า อุ้ยเขาไม่ได้เพี้ยนเขาเรียกว่าเป็นตัวเอง
จริงเหรอ เป็นตัวเองแบบนี้เลยเหรอ
เรียกว่าเป็นตัวเองคือพี่จิ๊กเนี่ยเขาก็เป็นจริงเขาเป็นแบบนี้แหละเขาเป็นมานานแล้วคือโซบีเคยร่วมงานกับเขาแล้วก็เคยเจอเขาพูดคุยกันบ้างเนี่ย
จริงเหรอ เออเออ เออเออ
พี่จิ๊กเป็นคนน่ารักนะคะเป็นคนน่ารักมีน้ำใจแล้วก็ห่วงใยทุกคนแล้วที่สำคัญเนี่ยพี่จิ๊กเป็นคนแบบเก่งมากเขาเรียกว่าดูแบบดูใครเนี่ยดูปุ๊บเดียวรู้เลยว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไง
อืมอืม อืม เป็นยังไงอ๋อมองโง่เฮงออก
คือด้วยอาจจะ ด้วยความที่ประสบการณ์
ประสบการณ์เยอะ
ที่แบบว่าอาจจะต้องเจอคนมากมายต่างนิสัยต่างๆบุคลิกที่เข้ามาพบปะกับเขาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคนนี้จริงใจไม่จริงใจคนนี้เป็นยังไงมาดีมาร้ายเขารู้หมดและที่สำคัญเขาอาจจะเห็นว่าเขาเอ็นดูเราเขาก็จะคอยเตือนดารารุ่นน้องว่า
อืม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  อืม อืม อืม
ต้องแบบนั้นแบบนี้นะบางทีเรามีเรื่องอะไรเราก็ปรึกษาเขาเหมือนกันนะเขาก็จะให้แง่คิดดีๆเหมือนกันนะคะนะ
เออ เนาะเนาะเนาะ แต่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันนี่
กับใครคะ
กับ พี่สีของเรา
อ๋ออ้นสีอ้นสี
อ้นสีพานเพื่อนต่างวัยเขาจะสนิทแล้วเวลาเขานั่งเมาส์มอยกันนะเธอแบบว่าออกรสออกชาติมันมากเออมันจริงๆอะ
เพื่อนต่างวัย เหมือนรุ่นเดียวกันเลยนะ ไม่รู้ใครเพิ่มวัยใครลดวัยมาหาใครนะ นะ
<laughs> เออแต่มันจริงๆสองคนนี้เพราะฉะนั้นแล้ว พี่จิ๊กของเราเนี่ยก็เป็นที่รักของคนในวงการเพราะว่าพอเวลาวันหยุดนะเขาจะมีเวลาของเขาก็จะไปเป็นนางฟ้า Blue Angel ปะ
ค่ะ ใช่ นะ
นางฟ้าก็จะไปช่วยเหลือคนแก่คนชราตามโรงพยาบาลก็ใจดีจริงๆนะจ๊ะ
ใช่แล้ว นะคะเมื่อสักครู่นี้จะเป็นผลงานละครภาพยนตร์ที่ผ่านมาของพี่จิ๊กนวรัตน์แล้วนะคะ
ช่องต่างๆค่ะ
ต่อมานี่เขาไปทำตัวให้สวยมาเรียบร้อยแล้วพอสวยงานก็ต้องเข้าตอนนี้ค่ะเขาได้มาร่วมเล่นละครกับช่อง8ของเราแล้วนะ
อืม อืม ว้าว
นี่เป็นไงล่ะมาประเดิมเลยนะละครที่พี่จิ๊กจะมาร่วมเล่นกับเราในช่อง8นี้นะคะก็คือชื่อเรื่องครั้งหนึ่งเมื่อเราเคยรักกันนะคะเรามีตัวอย่างให้ดูด้วยเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าบทบาทที่จะเล่นกับช่อง8 เป็นยังไงบ้างไปดูเลยค่ะ
รถรถ คือเรื่องอะไรคะ รับบทเป็นอะไร
อ๋อนี่นะคะเป็นภาพ ในละครใช่ไหมของช่อง่เราที่พี่จิ๊กเล่นนะ
ใช เป็นภาพในละคร
คิดว่าเท่าที่ดูนะก็คงจะเป็นสไตล์แบบว่าสนุกสนาน
อ๋อเป็นคุณแม่แน่ๆเลย
เป็นคุณแม่น้องโฟป่ะคะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
นี่เล่นกับน้องโฟด้วยนะคะ คือตอนนี้พี่จิ๊กเขาก็รับบทเป็นแม่แล้วแหละ แต่เขาก็ยังคงเป็นคุณแม่ที่แบบว่าสวยแล้วก็ยังมี
แม่ที่แบบสวยอะ
character เฉพาะตัวด้วย สนุกสนาน
สนุกสนานเฮฮา
ตลกโปกฮาเฮฮาไปเรื่อยเนาะ
นั่นแหละเป็นตัวของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเป็นตัวของเขาปุ๊บเขาแสดงออกมาได้ดีนะแสดงออกมาได้ดีมาก
ใช่ เป็นตัวสร้างสีสันตัวหนึ่งในละครนะคะนี่
ๆ อ่ะมาถึงอีกข่าวหนึ่งค่ะของอีกหนึ่งสาวนะคะนาเดียนิมิตวานิชเปิดตัวแฟนคนใหม่ลูกนักการเมืองอย่างที่เราได้บอกว่าหลังจากศึกษาในฐานะเพื่อนมากว่า10
อ่ะ
ปีค่ะผู้ชมดาราสาวนักแสดงและพิธีกรชื่อดังคนนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยจะมีข่าวเฉาแล้วก็ข่าวเรื่องรักๆใคร่ๆกับใครสักเท่าไหร่แต่ก็ออกมาทำเซอร์ไพรส์ไม่นานมานี้เองค่ะจู่ๆก็พาแฟนหนุ่มนักการเมืองนะคะมาออกงานอีเวนต์ด้วย
ใช่แล้ว
ทั้งยังบอกอีกว่าคนนี้แหละแฟนทั้งยังบอกอีกว่าคบหากันมาในฐานะเพื่อนนะคะกว่า10 ปีและเพิ่งจะขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นแฟนเมื่อไม่นานนี้เอง แม่เจ้า ทำไมขยับช้าจังเลยอะ
ก็ค่อยๆดูใจกันไปไงเพื่อความมั่นใจไงคะ
เหรอ เขาบอกแล้วก็ยังบอกอีกนะคะนาเดียบอกว่าเรื่องสายงานที่ไม่เหมือนกันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่างานของทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันตรงที่ว่าเวลาว่างเนี่ยไม่ค่อยจะแน่นอนก็เลยเข้าใจกันก็เลยคบกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมคบกันได้นานอะไรอย่างนี้เนาะ
เนาะ ใช่ คนไหนอะไม่ใช่คนนี้ใช่ไหม
คนนี้ป่ะ
ไม่ใช่คนนี้เนาะ
อันนั้นอาจจะเป็น
น่าจะไม่ใช่คนนี้เป็นสไตลิสต์เป็นอะไรเงี้ย
ภาพในงานที่ไปร่วมงานใช่นะคะ
นะคะเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์นาเดียกันค่ะเรื่องของชายในฝัน
นาน
ไป
กับเรื่องความรักณตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติค่ะเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรหวือหวาค่ะ
ค่ะคนจะงงว่าแบบเอ๊ะแบบไปตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงแบบคนจะรู้ว่าก็มีภาพออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆเดียก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้หวือหวาของเดียอยู่แล้วนะคะแต่บังเอิญว่ามันคงมาเดินแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนเห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ปิด นะคะปกติแล้วก็ไม่ได้เปิดหรืออะไรประมาณนั้นก็คือใช้ชีวิตธรรมดาปกติเท่านั้นเองค่ะก็เลยพอมีคนเห็นบ้างในช่วงหลังๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอึดอัดบ้างไหมคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกมาพูดตั้งแต่ต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
แรกๆไม่ชินแรกๆไม่ชินค่ะเพราะว่าถ้าสังเกตดูเดียตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเดียก็จะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้ให้ตามกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เพิ่งจะมามีครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่คนรู้จักบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะก็เท่านั้นเองก็ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาเวลาถามเราก็ถือว่านักข่าวนี่ก็เราก็ทำงานด้วยกันมาตั้งนานนะคะถามก็บอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อะไรก็ถามก็บอกประมาณนั้นนะคะ
โดยฝ่ายชายเขาอึดอัดบ้างไหมคะเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนในวงการบันเทิงอาจจะชินแต่เขาอาจจะแบบ
เขาจืดอัดอะไรหรือเวลามีนักข่าวถามก็มาถามเดียเนี่ยแหละ <laughs> ไม่เห็นจะไปถามเขาเลย
อะฮะ
อะไรประมาณนั้นวันหลังเจอไปถามเขานะเราจะได้รู้ว่าอึดอัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเดียเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราสายบันเทิงเราก็เนี่ยเจอกันบ่อยอะไรแบบนี้ค่ะของเขาก็นานๆข่าวออกมาทีประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ กับคนคนนี้นี่ปัจจุบันนี้ใช้คำว่าอะไรได้บ้างคะเพื่อนหรือแฟนหรือ
ก็คบกันแหละค่ะก็คบกันก็ดูโตแล้วอ่ะเดี๋ยวว่าอายุก็
ค่ะ
ขนาดนี้แล้วก็มีบ้างก็ได้
ค่ะ
เห็นว่ารู้จักมานาน10 ปีแล้ว
รู้จักเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
hang เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าต่างคนก็ต่างมีแฟนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งมาเดี๋ยวว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะมากกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้กะเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ได้รีบร้อนไม่ได้อะไรมันเลยจุดแล้วมันเลยจุดชีวิตที่แบบ <laughs> ฉันจะต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามันดีมันก็ดีถ้าเกิดว่ามีอะไรจะต้องเป็นอย่างไงมันก็เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นเพื่อนกันมาถึง10 ปีแล้วอะไรที่มันทำให้กลับมา spark หรือคลิกกันอีกครั้ง
มันก็มีทั้งช่วงที่แบบมาเจอกันบ่อยๆบ้างหรือห่างกันบ้างหรือแต่อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่างทั้งคู่มั้งคะ <laughs> เพราะว่า เป็นช่วงพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะเขาก็ดูชิวๆนะไม่ได้จะปิดบังอะไรแต่ก็คงจะอย่างที่บอกในข่าวอะค่ะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นเพื่อนจริงๆแต่เพิ่งขยับมาเป็นแฟนพอเพิ่งขยับมาเป็นแฟนปุ๊บประกาศเลย
นั่น ใช่ ค่ะ อืมก็เลยแบบว่าอะไรยังไงหรือเปล่าแล้วก็มีการถามถึงความอึดอัดเอาอึดอัดไหมนู่นนี่นั่นก็เขาจะไปอึดอัดอะไรคะฝ่ายชายอ่ะก็สัมภาษณ์แต่เดียเจอแต่เดียก็สัมภาษณ์แต่เดียให้ไปถามเขาบ้าง
ว่าเป็นแฟน นั่น
นะ
ก็ไปถามเขาบ้างสิคะเขาจะได้อึดอัดหรือไม่อึดอัดอย่างไรแล้วถามดีๆนะคะอย่าถามให้เดียเลิกกับเขาไม่นั้นเดียตีปากค่ะ
เออไปถามเขาบ้างสิ อืม อย่าเขียนนะคะเออนะ
อะไรอะไรก็ต้องมี limit กันบ้างนะคงนักข่าว
ก็ถ้าออกมาเปิดตัวกันแล้วเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะก็เป็นคู่รักคู่ใหม่อีกหนึ่งคู่ก็มารอดูกันว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่สำหรับคู่นี้นะคะ
เป็นลูกนักการเมืองด้วยอาจจะนาเดียอาจจะต้องแบบว่าไปช่วยคุณพ่อสามีหาเสียงในอนาคตก็ได้นะจ๊ะเอาละช่วงนี้เดี๋ยวไปอ่าน
อืม หาเสียงอืม ค่ะ
SMS ค่ะนะคะอ่าน SMS กันก่อน
มีอะไรบ้างคะคุณเปา
พี่เปาพี่โซบีสงกรานต์ไปเที่ยวไหนครับ
อ๋อ ถามเราเหรอเราไม่รู้ <laughs> เราไม่ใช่แอปทักษะออนอ่ะ
จริงดิ
โอ้มาถามว่าสงกรานต์ไปไหนเราจะตอบได้ไงล่ะ โอ้เปารู้ปะล่ะ
เขาบอกว่าสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนไม่ใช่สงกรานต์ไปไหนจ้ะ
ก็สงกรานต์บางคนอาจจะสำเนียงสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ยไปเที่ยวไหนอะ <laughs> ก็อยากเล่นบ้างอะไรบ้างอะ
สงกรานต์นี้เที่ยวไหน
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้มันไม่ใช่แอปทักษะออนนะ
สงกรานต์นี้ ถึกใจเว้ย
เออนะ
แล้วก็อะไรนะพี่เปาน่ารักขอบคุณค่ะดูทุกวันดูทุกวันยังได้เลยอยากได้อะไร
ค่ะ ดูทุกวันยังได้เลยแต่ว่าอยากได้บีบีจังเออให้ดูทุกวันได้แต่ว่าอยากได้บีบีก็ส่ง
อ๋อ
SMS เข้ามาทุกวันเนาะจะได้ร่วมรุ้นโทรศัพท์บีบีกันไปนะคะ
ใช่ ชอบพี่สองคนที่สุดเลยดิ
เออรู้ได้ไงว่าเขามาจากใต้นะ
ฮะ
รู้ได้ไงนะ
แล้วเธอรู้ได้ไง
ก็เราก็พูดตามเธอนะ
<laughs> ว่าสงกรานต์เป็นคนใต้ <laughs> สงกรานต์นี่ไปเที่ยวไหน <laughs> สงกรานต์คะอยากมีเมียเป็นคนใต้เชิญได้ค่ะ นครศรีธรรมราชค่ะรอสงกรานต์อยู่
เออนะพี่เปาก็รอสงกรานต์อยู่นะคะถ้าเกิดว่ายังไงใครมีน้ำอะไรก็มาสาดเสียเทเสียใส่พี่เปาได้ในเทศกาลนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้านะคะกับ108ยกล้อค่ะ
Shining in the sky, there ain't a cloud in sight. It stopped.